กองถ่ายละครรักเต็มบ้านความสุขเต็มกองเลยค่ะ เมื่อผู้จัดวีวีรภาพเตรียมเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้พอลลี่พรพรรณที่มีวันคล้ายวันเกิดตรงกับวันพรุ่งนี้ น้ำระพีพัฒน์และติ๊กชีโร่นำร้องเพลงอวยพร พร้อมลีลาที่เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากเจ้าของวันเกิดและทุกคนในกองถ่ายค่ะ
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานห้ามในใจ
เดี๋ยวไม่เป็นจริง
อ๋อ อ้าว Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
โอเคเอาเป่าเป่า แล้วขอให้น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็เป็นนางเอกที่โด่งดังขวัญใจประชาชนตลอดไป
เราก็คงจะคิดค่าเค้กแค่ครึ่งเดียว
Happy birthday to you.